อานิสงส์การสร้างโบสถ์ในพระไตรปิฎก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสให้อนาถปิณฑิกเศรษฐีฟังว่า ในอดีตชาติพระองค์เคยเกิดเป็นพราหมณ์ที่ชื่อเวลามะ ซึ่งเป็นคนชอบทำบุญทำทานจำนวนมหาศาลอยู่เป็นนิจ เช่น ทำบุญด้วยถาดทองใส่เงินอยู่เต็มถาดจำนวน 84,000 ถาด ถาดเงินใส่ทองอยู่เต็มถาดจำนวน 84,000 ถาด ถาดสำริดใส่เงินอยู่เต็มถาดจำนวน 84,000 ถาด ให้ช้าง 84,000 เชือก ให้รถ 84,000 คัน ให้แม่โคนม 84,000 ตัว ที่มีน้ำนมที่รีดและไหลสะดวก มีภาชนะสำริดสำหรับรองรับ ให้หญิงสาว 84,000 คน ให้บัลลังก์ 84,000 ที่ลาดด้วยผ้าโกเชา ลาดด้วยเครื่องราชทำด้วยขนแกะสีขาว ให้ผ้า 84,000 พับ ให้ข้าว ให้น้ำ ให้ของขบเคี้ยว ให้ที่นอน ให้เครื่องลูบไล้และอื่นๆ จำนวนมหาศาล แต่ถึงแม้เวลามพราหมณ์จะทำบุญมากขนาดนั้น ก็ยังได้บุญน้อยอยู่ดี เพราะทำบุญไม่ถูกเนื้อนาบุญ คือไม่ได้ถวายทานแด่พระทักขิไณยบุคคล จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเปรียบเทียบผลของทานที่ให้แก่บุคคลต่างๆ ให้ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีฟังดังนี้ ทานที่บุคคลถวายแด่พระโสดาบันแม้เพียงท่านเดียว มีผลมากกว่าทานที่เวลามพราหมณ์ได้ให้ทานเป็นมหาทาน ทานที่บุคคลถวายแด่พระสกิทาคามีหนึ่งท่าน มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระโสดาบัน 100 ท่าน ทานที่บุคคลถวายแด่พระอนาคามีหนึ่งท่าน มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระสกิทาคามี 100 ท่าน ทานที่บุคคลถวายแด่พระอรหันต์หนึ่งองค์ มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระอนาคามี 100 ท่าน ทานที่บุคคลถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งองค์ มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระอรหันต์ 100 องค์ ทานที่บุคคลถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า 100 องค์ ทานที่บุคคลถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีผลมากกว่าทานที่ถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ได้ผลบุญมากกว่าการสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ การที่บุคคลรักษาศีลห้าได้ผลบุญมากกว่าการที่บุคคลผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ การเจริญเมตตาจิต แม้เพียงเวลาสูดดมของหอม ได้ผลบุญมากกว่าการรักษาศีลห้า การเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงลัดนิ้วมือ ได้ผลบุญมากกว่าการเจริญเมตตาจิต แม้เพียงเวลาสูดดมของหอมนั้น และถือเป็นบุญอันสูงสุด ที่มา โปรแกรมพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่ม 23 หน้า 470 เวลามสูตร ว่าด้วยเวลามพราหมณ์